ท่านผู้ชมครับตอนนี้มีความคืบหน้าเรื่องการรื้อโพงพางผิดกฎหมายนะครับโดยเจ้าหน้าที่จังหวัดสงขลาครับรื้อถอนไปแล้ว159ป่านะครับส่วนชาวประมงที่นำเรือมาจอดปิดทางเข้าออกทะเลสาบสงขลาเพื่อให้เจ้าหน้าที่ยุติการรื้อถอนล่าสุดนำเรือกลับเข้าฝั่งแล้วครับ เรือประมงกว่า 70 ลำนะครับถูกนำมาจอดปิดทางเข้าออกทะเลสาบสงขลาครับประท้วงปฏิบัติการรื้อถอนโพงพางของเจ้าหน้าที่โดยมีการนำเชือกมามัดเรือต่อกันจากฝั่งหัวพญานาคนะครับไปจนถึงท่าเรือน้ำลึกส่งผลให้เรือประมงพาณิชย์ไม่สามารถเข้าไปขนถ่ายสินค้าทำให้การขนส่งสัตว์น้ำหยุดชะงักกระทบการค้าขายครับล่าสุดเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาครับนายวรพันธ์ สุวรรณยุหะปลัดจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยนายเอกสิทธิ์สองเมืองนายอำเภอสิงหนครครับลงพื้นที่พูดคุยกับแกนนำกลุ่มประมงนะครับเพื่อรับฟังข้อเรียกร้องก่อนที่กลุ่มเรือประมงดังกล่าวจะนำเรือหางกลับเข้าฝั่งทั้งหมด และแกะเชือกที่ขึงเอาไว้ออกเนื่องจากคลื่นลมแรงครับแต่ก็ยืนยันนะครับว่าจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งจนกว่าจะบรรลุข้อเรียกร้องครับ ขณะที่นายเจริญโอมณีประมงจังหวัดสงขลาเปิดเผยนะครับบอกว่าการดำเนินการจัดระเบียบโพงพางมุ่งเป้าบริเวณทะเลสาบสงขลาแล้วก็เขตน้ำชายฝั่งที่พบการทำโพงพางกีดขวางร่องน้ำเส้นทางอพยพของพันธุ์ปลาแล้วก็สัตว์น้ำวัยอ่อนครับซึ่งกระทบต่อการฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำโดยรื้อถอนอย่างเป็นระบบนะครับพร้อมเก็บข้อมูลและพิกัดเพื่อติดตามผลสามารถรื้อถอนได้ทั้งสิ้น13 แนว 13 แถวนะครับจำนวน 159 ปากตามข้อสั่งการในการเปิดร่องน้ำและได้นำเสาอุปกรณ์ทั้งหมดขึ้นเรือหลวงเพื่ออายัดไว้เป็นของกลางดำเนินคดีตามกฎหมายครับ ด้านหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับ
ค่ะนายบรรจง ณแสที่ปรึกษาสมาคมรักทะเลไทยบอกว่าเห็นด้วยค่ะว่าโพงพางเป็นเครื่องมือประมงผิดกฎหมายจึงควรรื้อถอนทั้งหมดไม่ใช่รื้อเฉพาะจุดที่อ้างว่ากีดขวางร่องน้ำเพราะว่าจะเป็นการเลือกปฏิบัติเอาใจกลุ่มทุนประมงพาณิชย์เรือบรรทุกสินค้าเพราะฉะนั้นอยากให้บังคับใช้กฎหมายให้เป็นไปตามมาตรฐานเดียวกันค่ะ